สวัสดีครับ เย็นนี้มีข่าวลานีญากลับมาแรงดีนะไม่มีถอยก่อนสลายกลับเข้าเฟสกลางมาบอกพี่น้องฮะ ซึ่งตามปกติแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไว้โนอาเขาก็จะพยากรณ์หรือปรับปรุงข้อมูลนะทุกวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า ของเดือนเนี่ยฮะ และครั้งนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะที่มีพี่น้องหลายท่านนะถามไถ่กันเข้ามามากเหลือเกินนะฮะอยากทราบว่าการคาดหมายฝนคร่าวๆในเดือนหน้าคือเดือนมีนาคม จะเป็นอย่างไรนะฮะก็เลยถือโอกาสรวบยอดในทีเดียวส่วนการ อัปเดตอากาศรายวันในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะผมขออนุญาตยกยอดไปรุ่งสางนะ รุ่งสางเริ่มต้นพรุ่งนี้เลยฮะรุ่งสางพรุ่งนี้เช้า ในคลิปเส้นทางฝนโดยดนคนเล่าเรื่องทุกเช้าก็แล้วกันนะครับพี่น้องเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยดูกันตอนเช้ามืดโดยภาพที่พี่น้องเห็นกันอยู่นั้นตั้งแต่ต้นคลิปนั้นจะเห็นสีน้ำทะเลแปซิฟิกด้านตะวันออกหรือแถบทวีปอเมริกายังคงเป็นสีฟ้านะน้ำเงินอย่างต่อเนื่องนั่นก็หมายถึงว่าลมค้าตะวันออกหรือ trade wind ที่พัดเข้าเขตโซนลมนิ่งใกล้เส้นศูนย์สูตรยังคงมีกำลังแรงมากกว่าปกติที่เป็นนะครับ ทำให้บริเวณพื้นผิวน้ำมหาสมุทรที่ร้อนนะ พื้นผิวน้ำด้านบนนะเพราะโดนแดดส่องไหลมากองนะฮะทางด้านแปซิฟิกตะวันตกหรืออะไรครับเอเชียอาคเนย์ที่ประเทศไทยของเราตั้งอยู่ อย่างนั่นเองนะฮะอย่างไม่ขาดสายเห็นไหมครับ สีเหลืองแดงไปทั้งพื้นที่แสดงถึงอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงกว่าด้านขวามือซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้การยกตัวของไอน้ำความชื้นเหนือผิวทะเล ให้กลายเป็นเมฆฝนฮะก็จะเป็นยังไงครับก็จะดีกว่าทางด้านขวาที่น้ำทะเลเย็นเป็นเงาตามตัวเช่นกันนี่ก็คือที่เขาเรียกว่าสภาวะลานีญานั่นเองนะขออนุญาตทบทวนเล็กน้อยเพื่อพี่น้องที่ติดตามใหม่ของช่องนี้ จะได้ทราบเข้าใจตรงกันนะกราบขออภัย เอฟ ซี และกูรูขาประจำด้วยครับ และภาพถัดไปเป็นภาพ กราฟนะที่แสดงการคงอยู่ของลานีญาที่ผมอัปเดตให้พี่น้องดูล่าสุดปลายเดือนที่แล้วจะเห็นแท่งกราฟสีน้ำเงินนะครับน้องแสดงการเกิดลานีญาที่ผมวงกลมไว้ของเดือนมกราคมถึงมีนาคมนะฮะ ลานีญาเนี่ยขึ้นไป มีการเกิดมีความเป็นไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเดือนก่อนแล้วก็เริ่มลดต่ำลงในเดือนมีนาคมและกลับเข้าสู่เฟสกลางได้ในเมษายนโดยพี่น้องดูกราฟแท่งสีแดงนะครับจะเห็นว่าช่วงปลายปีตั้งแต่ปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนจะเริ่มพุ่งขึ้น มามีโอกาสเกิดเอลนิโญถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับแต่ปรากฏว่าอัปเดตในในอัปเดตเมื่อวานนี้เองนะครับล่าสุดที่ผมเอามาเล่าให้พี่น้องฟังของโนอาตามภาพจะเห็นว่าลานีญานั้นกลับมาแรงขึ้นอย่างผิดความคาดหมายเลยทีเดียวโดยมีกำลังพุ่งขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยทีเดียว โดยจะเริ่มลดต่ำลงในเดือนมีนาคมและเมษายน แต่ยังคงมีโอกาสเกิดลานีญาต่อเนื่องในสองเดือนนี้ถึงร้อยละเจ็ดสิบและร้อยละห้าสิบตามลำดับนะฮะ โดยจะกลับเข้าสู่เฟสกลางในเดือนพฤษภาคม ซึ่งนั่นหมายความว่าการอ่อนกำลังหรือสลายตัวของลานีญานั้นช้าลงไปอีกนะฮะ เกินความคาดหมายไปอีกนะครับ ซึ่งพอเราไปส่องท้ายปีที่เป็นแท่งกราฟสีแดงปรากฏว่าเป็นไงครับพี่น้อง ลดลงเหลือความน่าจะเป็นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นหมายความว่าโอกาสที่เกิดเอลนิโญนั้น หรือซึ่งเป็นภาวะฝนน้อยนั้นก็ยังคงต่ำอยู่แล้วก็ลดลงไป โดยอุณหภูมิน้ำทะเลหรือค่า เอส เอส ที นะฮะ แปซิฟิกด้านตะวันออกในเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอีกปีหนึ่งนะครับ ปีนี้ที่ยังคงติดลบเกิน หนึ่ง องศามากกว่าค่าปกติเทียบ เฉลี่ยสถิติ สี่สิบ ปีนะฮะ จากปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ในขณะที่ภาพกราฟเส้นที่พี่น้องเห็นอยู่กันนั้นเป็นการคาดหมายอุณหภูมิน้ำทะเลนะฮะ ด้านมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกนะฮะ ด้านติดฝั่งอเมริกานั่นจากสำนักพยากรณ์ต่างๆทั่วทั้งโลกประมาณ สิบเจ็ด แห่ง ยังคงให้ความเห็นสอดคล้องกันนะครับ ตรงกันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นว่าลานีญาจะยังคงดำเนินต่อไปนะฮะ และจะกลับเข้าสู่เฟสกลางในราวๆเดือนพฤษภาคม โดยให้ค่าอุณหภูมิน้ำทะเลสูงผิดปกติ ในครึ่งปีหลัง ตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปฮะ ส่วนใหญ่ให้ความเห็นสูงเพียง ศูนย์จุดห้า นะไม่เกินนี้ ศูนย์จุดห้า องศาเท่านั้นทำให้โอกาสที่จะกลับตาลปัตรนะฮะ ไปเป็นสภาวะเอลนิโญก็ยังน้อยอยู่เช่นกันนะฮะ มีเพียงหนึ่งสำนักเท่านั้น นั่นก็คือ บี ซี ซี ที่ให้สุดโต่งนะฮะ โอกาสเกิด เอลนิโญสูงมาก แต่อย่างไรก็ตามจากภาพกราฟเราก็จะเห็นว่าสำนักพยากรณ์อีก หกถึงเจ็ด แห่งเชื่อว่าโอกาสการเกิดลานีญานั้นอาจจะเป็นไปได้ถึงปลายปีเห็นไหมครับ ตามที่ผมวงกลมไว้ ดังนั้นเมื่อการคาดหมายของกราฟต่างๆออกมาเป็นแบบลักษณะเช่นนี้โนอาจึงพยากรณ์ปริมาณฝนที่จะตกในประเทศไทยได้ดังนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องดูคลิปเลยนะครับ สองภาพแรกจะเห็นว่าในเดือนมีนาคมคือเดือน หน้า เดือนหน้าเนี่ยที่พี่น้องทั้งหลายถาม ท่านถามผมมานะเป็นคำถามไว้นะฝนจะมีค่ามากกว่าปกติแน่นอนนะครับในเดือนหน้าโดยจะมีฝนชุกมากกว่าคาดการณ์นะหรือที่ผมอัปเดตลานีญาครั้งที่แล้วเสียอีกโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางตามพื้นสเกลสีฟ้านะภาคใต้เห็นไหมครับเป็นสีน้ำเงินเลยในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนดังนั้นหน้าร้อนปีนี้เป็นไงครับก็จะไม่แล้งครับหน้าร้อนปีนี้ก็จะไม่แล้งน้ำครับและคาดหมายต่อไปอีกว่าฝนจะออกตัวแรงและมาเร็วกว่าปกติในเดือนเมษายนและต้นเดือน ฤดูฝนนั่นก็คือเดือนพฤษภาคมนะเกือบทุกพื้นที่ของประเทศไทยเห็นไหมครับโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับภาคเหนือท่านเห็นไหมครับท่านต้องบริหารจัดการน้ำดีๆนะฮะเพราะฝนจะมีต้นปีเยอะกว่าปกติถึงเดือนมิถุนายนเลยอาจจะมากจน จนไงฮะอาจจะมากจนเหลือนะท่วมนะฮะแล้วก็พอปลายปีเราก็จะมาดูอีกทีจะแล้งหรือไม่นะนั่นต้องหมายถึงต้องกะเกณฑ์ให้พอดีโดยติดตามข้อมูลอากาศอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับพี่น้อง ก็ดูข้อมูลจากอุตุนิยมวิทยาไทยเราเนี่ยครับต่อเนื่องว่าจะยังไงเราก็กะเกณฑ์กันได้นะในภาพถัดไปจะเห็นว่าฝนยังคงมีค่ามากกว่าปกติฮะในเดือนมิถุนายนเกือบทุกภาคเลยนะครับพี่น้องโดยเฉพาะเหนือและตะวันออกภาคเหนือและภาคตะวันออกจากพื้นสีเขียวนะฮะเข้มกว่าเขานะฮะโดยคาดหมายว่าในเดือนกรกฎาคมนะก็จะมีฝนทิ้งช่วงไปเพียงบางพื้นที่เท่านั้นฮะด้านตะวันตกของประเทศไทยในแนวพื้นสีเหลืองนะ ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ